สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมเพื่อสุขภาพนะคะเป็น cracker ธัญพืชนะคะทำเองบางกรอบนะคะแล้วก็อร่อยมากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในถ้วยนะคะคือน้ำนะคะน้ำอุณหภูมิห้องเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คน ให้ละลายเล็กน้อยนะคะ ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟองเราใช้ไข่ขาวนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตักแต่ไข่ขาวมาแบบนี้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปในส่วนของของเหลวค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่อย่างผสมนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ส่วนของ น้ำ ที่เราคนเข้ากันเอาไว้นะคะจะเห็นว่าน้ำตาล ละลายดีแล้วนะคะแล้วก็เกลือก็ละลายดีนะคะใส่ลงไปในส่วนของแป้งเลยค่ะ ค่อยๆนวดนะคะให้เข้ากันใช้มือได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเนยค่ะเนยจืดนะคะ เนยจืด นิ่มนะคะแต่ยังเย็นอยู่ประมาณนี้นะคะ นวดไข่เข้ากัน ใครไม่ทานเนยสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวได้นะคะ นวดจนเข้ากันและแป้งเนียนดีค่ะ ตอนนี้นะคะนวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ นะโดประมาณนี้นะคะไม่เนียนไม่เป็นไรโดจะแห้งๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราใช้แผ่นซิลิโคนหรือกระดาษรองอบนะคะ วางค่ะเดี๋ยวเราจะรีดแป้ง ให้บางนะคะ รีดให้บางๆเลย รีดให้บางดีนะคะรีดบางประมาณสักหนึ่งมิลได้ นะคะให้บางๆเลยค่ะรีดให้บางๆ นะจะใช้ลูกกลิ้ง นะคะ รีดให้บาง แบบนี้เลยนะคะ บาง บางมากๆนะคะ สักประมาณ ให้ดูบางแบบ หนึ่งมิล หนึ่งสองมิลแบบนี้เลยนะคะ ให้บางๆ จากนั้นนะคะ ไข่ ที่เราเหลือเอาไว้นะคะ ใส่นมค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใช้ส้อมนะคะ เจาะรูให้ทั่วค่ะ เพื่อไม่ให้ cracker เขาขยายตอนที่อบนะคะ เขาจะได้บางๆ สูตรหนึ่งเนี่ยก็จะทำได้หนึ่งแผ่นรองอบพอดีนะคะ แผ่นรองอบของเปิ้ลเนี่ยก็ สามสิบคูณสี่สิบเซนนะคะ จากนั้นนะคะ ไข่ที่ผสมนม เอาไว้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วค่ะ เมื่อทาไข่ผสมนม ทั่วดีแล้วนะคะ จะโรยด้วยเมล็ดธัญพืชนะคะ เปิ้ลใช้งาค่ะ กับเมล็ดทานตะวันนะคะ งากับเมล็ดทานตะวันคั่วมาก่อนนะคะ โรยไปเยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบมากน้อย ฟักทองด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้มือกดเบาๆนะคะ ให้ธัญพืชติดกับตัวแป้งดีค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ที่ตัดแป้งนะคะ ตัดให้เป็นชิ้นนะคะ สักสี่เหลี่ยม ต้องตัดก่อนที่จะเอาเข้าอบนะคะ อบก่อนเดี๋ยวตัดไม่ได้ ขนาดก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะเรายก วาง ยกแผ่น เอ่อรองอบนะคะ วางบนถาดเลยค่ะ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ นี่สีสวยน่าทานมากๆนะคะ แล้วก็บางกรอบ ตอนนี้เขาอาจจะยังนิ่มอยู่บ้างนะคะ ให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆแสะออกจากถาดรองอบนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็บางกรอบนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ได้สุขภาพนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวีดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ